สวัสดีครับพบข่าวค่ำ ThaiPBS กับผมวราวิช ชิมมณีนะครับระหว่างเสด็จพระราชดำเนินด้วยขบวนรถไฟพระที่นั่งจากสถานีรถไฟจิตรลดากรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดกาญจนบุรีมีประชาชนจำนวนมากมารอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลไม้และอาหารที่เคยเห็นขายกันเป็นประจำบนรถไฟครับ เวลา 11:13 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสถานีจิตรลดาเพื่อประทับขบวนรถพิเศษพระที่นั่ง 945 จิตรลดาสะพานแควใหญ่ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยจัดถวายเพื่อทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลและคู่สมรสเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 ตุลาคมนี้ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีนครปฐมจังหวัดนครปฐมทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติศาสตร์ทวารวดีศรีนครปฐม และทรงสักการะพระร่วงโรจนฤทธิ์จำลอง พร้อมกันนี้ทรงนำคณะกรรมการเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชุมชนชาวนครปฐมที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบสถานีรถไฟซึ่งทางจังหวัดได้จัดเตรียมกิจกรรมการออกร้านโดยเน้นความเรียบง่ายและวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวนครปฐมอาทิร้านข้าวเหนียวไก่ย่างผัดไทยข้าวหลามและส้มโอนครชัยศรีที่จัดใส่กระทงแบบดั้งเดิมณสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีสองข้างทางรถไฟประดับตกแต่งด้วยพระฉายาลักษณ์และประดับธงชาติคู่กับธงพระนามาภิไธยสธ.เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี นอกจากนี้ยังมีการจำลองวิถีชีวิตชุมชนสองข้างทางรถไฟซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายอยู่คู่กับทางรถไฟสายนี้มากว่า 100 ปี ประชาชนได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลไม้ข้าวเหนียวไก่ย่างแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมกับรอเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จกันอย่างเนืองแน่น โดยขบวนรถไฟพระที่นั่งถึงสถานีสะพานแควใหญ่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเวลา 15:09 น.รวมระยะเวลาเดินทาง 3 ชั่วโมง 30 นาทีมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมข้าราชการฝ่ายต่างๆและประชาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอยู่เป็นจำนวนมากครับ จนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่สรุปการออกหมายจับ